สวัสดีค่ะ หลายๆ คนมีปัญหาในการอัปโหลดวิดีโอหรือรูปภาพลง Facebook แล้วไม่ชัดภาพเบลอ ทั้งๆที่ต้นฉบับมีความคมชัดมากนะคะ ครูเอ๋มีวิธีแก้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราเลื่อนมาตรงขีด3ขีดตรงนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ เราก็เลื่อนขึ้นนะคะ ไปดูตรงตั้งค่านะคะ กดไปที่ตั้งค่าค่ะ เลื่อนไปด้านล่างนะคะ กดไปที่ เลือกวิดีโอและรูปภาพนะคะ นี่มานี่เลย การตั้งค่าวิดีโอนะคะ อัปโหลดเป็น HD กดไปเลยค่ะ การตั้งค่ารูปภาพ อัปโหลดเป็น HD กดเรียบร้อยค่ะ เท่านี้เราก็เป็นการตั้งค่า การอัปโหลดวิดีโอที่มีคุณภาพสูงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลงอัปโหลดไปก็จะทำให้ภาพคมชัด แต่ต้องรอสัก 2-3 วินาทีนะคะ เวลาอัปโหลดไปแล้ว Facebook จะทำการปรับก่อนนะคะ รูปอาจจะยังไม่ค่อยชัด แต่ว่าทิ้งไว้สัก ประมาณ 1 นาทีก็จะทำให้รูปนั้นชัดแล้วนะคะ โอเค มีทริคดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็กดติดตามครูเอ๋สอนออนไลน์ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ